การจัดเก็บหนังสือนี่ก็สำคัญนะครับ
ค่ะ
เอกสารในห้องนี้เนี่ยเพราะว่าคงจะเยอะใช่ไหมครับ
มากแน่
ค่ะ
นะครับ
เลย
เพราะเนี่ยก็จะมีตู้อยู่
ค่ะ
2 แบบนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็คือตู้ที่เปิดหน้าบาน
ครับ
ในของที่เราเก็บง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถโชว์สังโชว์แฟ้มได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าแบบที่เรียกว่าต้องการปิดเป็น
ค่ะ
อืม
เอกสารเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นตู้บานปิดนะครับตัวนี้ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหน่อย
ค่ะ อุปกรณ์
อืม
นะครับ
นี้นะคะขอแนะนำเลยนะคะ
อันนี้
ครับ
ว่าใช้ของ Kivaro นะคะจาก Modern Form Home Decorative นะคะเพราะว่าอุปกรณ์นี้นะคะง่ายมากเพราะเปิดค้างได้ทุกองศา
อื
นะคะแล้วก็ยังมีแบบว่า
ม
fitting เป็น soft close นะคะคือเขาค่อยๆแบบ
ครับ
เปิดขึ้นนะฮะ
หยุด นะคะแล้วก็
ค่อย
หยุดตามองศาที่เราต้องการนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะนิ่มนวลนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่
สามารถติดตั้งเองก็ได้นะคะผออันเนี้ยทำเองก็ได้
ครับ ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เรามาดูกันต่อไปนะครับ ลักษณะของโต๊ะนะครับในการทำงานเนี่ย EQ เราควรจะใช้เป็นแบบลอยตัวดีไหมครับ
ดีครับพี่ตุ้มครับจะได้แบบว่าปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเรียนตั้งแต่ม.1
ครับ
ยันม.6 อันนี้เหมือนเนี่ยอนุบาลเลยไหมฮะ
อนุบาลเลย
ค่ะ
โอ้โหนะครับอยู่มาตั้งแต่10กว่าปีเงี้ยอาจจะรู้สึกจำเจแล้วก็อาจจะแบบปี2ปีเปลี่ยนฟังก์ชันทีหนึ่งนะครับก็ทำให้เราใช้ได้สบายนะครับ
เอาดู ครับ ใช่นะครับ ใช่ครับโต๊ะก็เป็นลักษณะ top โต๊ะกระจกนะครับ
แล้วโต๊ะเป็นแบบไหนดีคะ
เขาก็จบครับ
เกรสนะครับ
แบบโปร่งๆนะคะ
สวยดี
ใช่ครับ
โปร่ง
ค่ะ
แล้วก็ขาตั้งเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ เราดีไซน์ให้ลักษณะเหมือนกับขาตั้งโต๊ะที่สามารถปรับความสูงได้เหมือนโต๊ะทำงานศิลปะ
ครับ
ส่วนบริเวณช่องแสงด้านบนนะครับ
นะครับ
อาจจะทำให้รู้สึกเรื่องของแสงเรื่องของอะไรเนี่ยอาจจะแบบ
อืม
ค่ะ
ลักษณะของการรบกวนกันได้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เป็นระแนงก็ได้นะครับหรือผอ.จะใช้เป็นผ้าม่านก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเช่นกันนะ
ครับ นี่ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
คราวนี้เราถัดมานะครับมาดูกันที่ห้องผอกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ
ครับ ผอครับปกติเนี่ยจะมีแขกเข้ามาใช้ในห้องเยอะไหมครับ
ก็เยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับการออกแบบก็ต้อง
ค่ะ
ครับ
พิถีพิถันนิดนึงนะครับเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสไตล์
ค่ะ
American country นะครับ
นี่
ค่ะ
ดีไหมครับเพราะว่าสไตล์นี้จะเป็นลักษณะของการที่เป็น
แหละครับ
จะเรียกว่ามีความหรูหราอยู่แต่
อือฮึ
ค่ะ
ก็ถูกทำให้มันดูสบายๆขึ้นหรือทำให้เรียบง่ายขึ้นนะครับคือมีความเป็น
ครับ ครับ
country ลงไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ American country เนี่ยเราได้มาจาก
Czech Republic นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสามารถทำความสะอาดก็ง่ายด้วยนะคะ
นั่นเองนะครับ ใช่
อืม
และ
ครับ
ครับ
คงทนค่ะ
โต๊ะกลางเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของโต๊ะกระจกก็ได้นะครับ
ครับ
ยึดคอนเซปต์ของความโปร่งใส
อือฮึ
น่า
ในการบริหารใช่ไหมครับนะครับใช้พรมชิ้นสวยๆนะครับปูรองลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนลักษณะของโต๊ะทำงานผอ.ก็เช่นกันนะครับก็ใช้เป็นโต๊ะกระจกเหมือนกันนะครับจะได้มีความต่อเนื่องกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนเก้าอี้ก็อาจจะใช้เก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ที่ใช้กับสำนักงานได้
ค่ะ
ครับ
คือเป็นเก้าอี้ที่มีล้อนะครับก็ได้สามารถเลื่อนไปมาได้นะครับส่วนบริเวณด้านหลังนะครับตรงนี้สำคัญมากเลยจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่ง
อืมจะได้เลื่อนได้ ครับผม เออ
ค่ะ
นะครับทำยังไง EQ
อันนี้ไม่มีฮวงจุ้ยเลยครับ ไม่ บังมันเลยสิครับเสาเลยครับ
ครับบังเลยนะครับครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ออกแบบลักษณะให้มันมีตู้ต่อเนื่องด้วยใช้ดีไซน์เดียวกับห้องธุรการข้างนอกเลย
ผมนะครับเสา ใช่ครับผม ข้างนอกเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็จะเกิดมุมพิเศษด้วยด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่ผอ.ต้องการเป็นมุมส่วนตัวนั่นเอง
อื
อื
นะครับอยู่
ม
ม
ด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จัดเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผอ.มีรางวัลเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะมีถ้วยรางวัลเยอะ
มี
มีรางวัล
นะ
อาทิอะไรบ้างครับมี
มีโล่มีอะไรได้รางวัลอะไรบ้าง
มีโล่อย่างเช่นโรงเรียนประชาธิปไตยนำร่องระดับประเทศนะคะ
อืม
ประชาธิปไตยนำร่องระดับประเทศ
ระดับประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
นะส่วนการออกแบบด้านล่างนะครับ นอกจากจะเป็นช่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยก็ลักษณะเป็น ตู้นะครับที่มันเป็นลิ้นชักนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเราเรียกว่าเป็น mobile set นะครับก็คือ
ค่ะ
อ่า
ว่ามีล้อเลื่อนให้ด้วยเผื่อจะต้องหยิบเอกสารเนี่ยบางทีเนี่ยต้องมา
ล้อเลื่อนด้วย บางทีมันหนักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ลักษณะเป็น
ค่ะ
mobile เนี่ย3ตู้นะครับก็สามารถ
ค่ะ
ค่ะ
เลื่อนไปมาได้ทีนี้การตกแต่งผนังก็สำคัญมากนะครับ
ค่ะ อย่างนี้ได้ไหมคะการตกแต่งผนังเนี่ยนะคะเกก็อยากได้รูปเด็กๆนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นโรงเรียนใช่ไหมคะก็มีรูปเด็กๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็มีความสดใสของนักเรียน
ครับ อืม ครับ
ครับผม
ใช่
นี่นะคะเป็นรูปที่ติดฝาผนัง
ส่วนกระจกอีกฝั่งนึงนะครับมีพนักงานทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นกระจกใสแบบนี้บางทีนั่งเนี่ยโอ้โหจะมานั่งระวังตลอดก็ไม่ได้ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยมันก็จะโป๊ใช่ไหมฮะผ
ครับ
ค่ะ
อครับแบบนี้เนี่ยแล้วก็สติกเกอร์นะครับมาตัดเป็นทางนะครับพาดเลยครับ
เป็นแถบครับ
แล้วก็ที่ดีเนี่ยบางทีคนไม่ทราบกระจกใสมากเดินชนเลยฮะ
อ่า เนสพี่ก็เป็นนะเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
นี้ไม่รู้เป็นอะไรเดิน
กระจกมันทำได้ใสมากจริงๆฮะ
มันใส
ใช่ค่ะ
เดินชนกระจกเป้งเลยนะ
เออ
คิดว่าไม่มีอะไรฮะสติกเกอร์เนี้ยจะเป็นการบ่งบอกว่า
ครับก็ใส ครับ
อืม
เอ้ยนี่มี
ตรงนี้
กระจก
มีนะ
มีกระจกอยู่นะครับ
นะ ระวังนิดหนึ่งค่ะ
ระวังเลย
ครับอันนี้เป็นเหลืออีกห้องนะครับผอครับ
ค่ะ
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้สำหรับการประชุมใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ลักษณะความต่อเนื่องนะครับก็คือเราใช้ตู้นั่นเอง
ค่ะ
อืมตู้ดีไซน์แบบนี้เลยครับ
นะครับ ใช่
อืม
นี่เลยครับ
ต่อเนื่องมาจากผนังห้องของผอนั่นเองครับทะลุกระจกมาเลยชั้นนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับผอ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับเผื่อบางทีเนี่ยเอกสารบางทีเนี่ยเป็นแฟ้มตั้งนะครับเป็นแฟ้มนอนนะครับเป็นหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราถอดชั้นออกเราจะได้
อ่าฮะ ให้มาดึงทีเดียว
ค่ะ
สามารถปรับระดับได้ด้วย
ครับ
นะครับก็ทำดีไซน์ต่อเนื่องกันไปส่วนเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับเกรซเป็นยังไงดีครับครับ
ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะก็ขอเป็นโต๊ะเนี่ยเป็นเบาๆแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่า
เก้าอี้ขอเป็นพนักพิงนั่งสบายๆนะคะเวลามานั่งคุยกันเนี่ยนะคะก็มีพนักพิงที่กำลังพอดีนะคะไม่สูงจนเกินไปเพราะไม่งั้นอย่างที่เราบอกว่าเป็น
ฮะ อ่า ครับ ครับ อ่า
space โล่งกว้างนะคะเรา
ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้ keep concept นั้นนะคะไม่บังกัน
นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับช่วง before and after ครับ
ค่ะ
เอาละครับมาดูภาพรวมกันครับนี่นะฮะ
แล้วก็อยากจะขอแนะนำทิปที่หนึ่งเลยนะคะทิปที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็เรื่องของสี
ครับ ครับ ครับ
ประจำโรงเรียนอย่างที่เราพูดกันก็คือสีฟ้าขาวนะคะเพราะฉะนั้นเราขอเน้นนะคะพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีแบบว่า
ครับ ครับ
identity นะคะหรือสีประจำของเราเห็นเด่นชัดก็คือสีฟ้านะคะตรงตู้เนี่ยเราเห็นชัดเลยนะคะเราตัดกับสีขาว
ครับ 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 ครับ
ตอนที่2นะครับสำหรับห้องที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับการใช้ชั้นนะครับแบบโล่งๆนะครับไม่ต้องมีหน้าบานปิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้เป็นทั้งที่โชว์ของด้วยนะครับแล้วก็เก็บของด้วยแต่ว่าบางสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากจะเก็บไว้มันอาจจะรกหน่อยนะครับก็เป็นตู้ที่มีหน้าบานปิดแต่ว่าหน้าบานเนี่ยนะครับแนะนำไม่ใช้แบบตู้บานเปิดขึ้นนี่นะครับเพราะว่าประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็เปิดได้สุดด้วยนะครับ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทาง DEC Media ของเรานะครับมีเทคโนโลยีใหม่ครับล้ำมากๆนะครับชื่อว่า TranPad Touchscreen นะครับเราเอาไปโชว์มาในงานสถาปนิก55ด้วยนะครับจะออกมาเป็นแบบไหนไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุลภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากบริษัท DEC Media ค่ะ ที่จะทำให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ของคุณนั้นนะคะ ดูโดดเด่นและก็น่าสนใจมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว กับนวัตกรรมที่มีชื่อว่า TransPad Touchscreen นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ วิธีการ present สินค้านะคะ ก็มักจะนำจอ Touchscreen นี่แหละค่ะ มาใช้ตามร้านค้าต่างๆ ตาม sales office หรือแม้แต่กระทั่งกับ iPad ก็ตามนะคะ แต่จุดด้อยของเขาเลยค่ะ ก็คือว่าสามารถสัมผัสและก็มองเห็นได้แค่เพียงด้านเดียว แต่ด้วยเทคโนโลยี TransPad Touchscreen ที่ตุนกำลังพูดถึงอยู่นี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่า Touchscreen นั้นลอยอยู่กลางอากาศค่ะ สามารถมองเห็นได้ทุกด้านนะคะ ด้วยการคำนวณเซ็นเซอร์จากแกน X และแกน Y สามารถยิงได้กับทุกวัตถุที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกใส หรือว่ากระจก display ตามห้างสรรพสินค้าก็ได้ค่ะทำให้